สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MU NINE Channel นะครับ เราเป็นบ่าวต้นมาอยู่ไกลนะครับเนี่ย
อยู่ไกลครับมันร้อนพี่มีที่อยู่นะจ่าเอ็ม
รู้แต่ว่าได้น้ำนี้ไป พอพอใครเนี่ยเนาะ
ได้แล้ว เดี๋ยวโทรศัพท์ไปดิมันไม่ใครเรียกกับเรา โทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่ใครเรียกกับเรานะ
บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ปรานาดูนะครับ
ตลาดน่าดูมีมีเพลงไหม
มาใส่สนามหมวกนะ
ฮะ เอาไอ้ฮอน <laughs> ของลูกล่ะ
เอาจับก็บอกเอาหมวกมาน้ำ
ว่าอย่างมา
ไอ้หนูหมวกกับมาน้ำหมวกชาติมาดิ
เนี่ยครับ
ลอตเตอรี่คือมีแต่สาวๆนะครับ
อืม
ยืนหาแต่โดนโดนๆปุ่นแหม่
ลอตเตอรี่คือมีแต่สาวๆนะครับ โอ้
ให้รูปให้ยักบาทนะเขาอยากได้รูป
น่านมาแล้ว
สี่สี่หนึ่งนะครับ
อะไรนะครับนาย
สี่สี่หนึ่ง
อะไรนะ
วันนี้น่าจะได้หลายใบแล้วนะครับ
สี่สี่หนึ่งนะครับ
สี่สี่หนึ่ง
เอาเธอไหน
ลุงพลคือรอเถอะวะ
ลุงพลก็รอแต่ว่า
มานี่
อยากเปียลุงพลหน่อยจะค่ะเนี่ย
ข่อยเลยบ่ได้ทายข่อยเลยเป็นภาพ
ครับอ๋อ
เดี๋ยวลืม
เอาที่ซื้อน้ำผู้ใดทายกับผู้นั้น
ไม่ เดี๋ยวเอ็มว่าจะผูกน้ำผูกด้วยเลย
อ๋อผมไม่ได้ซื้อ
อะไรนะ
ผูกด้วย
สิบนั่งซื้อซื้อเซเว่บ่
ครับ
เจ้าก็ได้เนาะ
พอพอดี
ผู้บริซื้อก็ตั้งหาว
ครับ ผูกผูกกับลุงเลย ครับ
มาทางผีนะจ้าทางผีรออยู่เลยจ้า
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
ที่หนึ่ง
ป้าแตนนะคะที่หนึ่งให้แน่จ้า เพิ่นเพิ่นแบบเหมือนป้าว่าหูค่ะ
หาที่หนึ่งน้ำแม่ค่ะ
หมอลำหอดเลยนะหอดน่าดูนี่
นู่นแหละ ได้มาแล้ว
ป้าแตนครับ
เสียงตะโกนเรียกนะครับ ลุงพลหล่อแท้คือหล่อแท้นะครับ
เนี่ยครับใส่รูปไปเนี่ย
เสียง เสียงแม่ค้าลอตเตอรี่ตะโกนเรียกลุงนะครับ
โอ้ตัวเทียเป็นรอครับ
รออีหลี
หมดแผงนะครับ 441 นะครับตรวจหมดนะครับ ตรวจหมดแผงครับ
รางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งนะ
น่าจะได้สักหกสิบล้านนะครับ
หกสิบล้านจะแบ่งให้ YouTube ช่องละหนึ่งล้านก็หมดแล้วครับ ก็คือจะกลับมาเป็นลุงพลเหมือนเดิมครับ ที่เหลือจะแจกหมดครับ
เพิ่นสิให้ข่อยสิบห้าล้าน
เขาไม่ให้เขาให้คนละล้านครับ
ไม่ไม่ข่อยสิบห้าล้านเว้ากันแล้ว
ต้องมาในรางวัลใหญ่แล้วครับ ก็โค้ชทิ้งตัวเดียว
เคยเคยดูช่อง YouTube ช่องไหนบ้างครับ
หลายช่องอยู่ครับ
รู้จักช่องพี่อ๋อ DIY ไหมครับ
ไม่ต้องหยุดรู้จักครับ เดี๋ยวหนักใจ
ตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ
มาด้วยกันเปล่า
มาด้วยกันรู้
ทำไมไม่คุย
สิบห้าล้านจริงๆไง
ทำไมไม่คุยกันก่อนเลยบ่เตรียมกันเลยเนาะ
ลุงลุงจะให้ไอ้นุสิบห้าล้านจริงๆไง
แมนแมนแมนคิวเอาไปห้าร้อย
ทำขาย
เอาตามมาแล้วเนี่ยลุง
โอ้โห
ห้าร้อยก็ไว้แห้งแล้วเจ้าร้อยห้าสิบนะ
อ่าทีมงานเนี่ยทีมงานงานแต่งทีมงานงานแต่งทีมงานเจ้าภาพนะครับทีมงานเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพงานแต่งไง
อ๋อลืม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 
ออกจากกันว่างั้น
บอกกันอยู่อีกแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วนะครับคัดกรองโควิดนะครับ
คัดดำ
คัดกรองนะครับ ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปกราบนมัสการพระธาตุ
ใส่แม่นะคะ
ค่ะค่ะค่ะป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่แมสไหม
ห่อนนะ
เราเป็นหนังให้วัดกันก็ได้
<laughs>
มีคนลงชื่อนะครับ
ทีมเดียวพอเนาะ
บรรยากาศ
มาทั้งทีมนะครับ
ร้อน
เจนเป็น
แขนดำหมดเลย
ร้านคือไฮไลท์ได้ปะเนี่ย
หืม
นะแต่ลุงอาจารย์บอกว่าจะไปเซ็นที่ไหนต้องหัดเขียนไว้
เอาเดินในร่มเดินในร่ม
อู้เดินในร่มดีกว่าครับมีร่มให้เดินด้วย
ใครสูงเกินสองเมตรน่าจะชน
ครั้งแรกครั้งแรก
ดูพี่ก็ชนได้เนอะดูพี่ก็ชนได้สูงสูงเนี่ย
พี่พี่อ๋อสูงมากเหรอ
นกยุงระวังเด้อหัว
ไม่สูงไป
ว่าเดี๋ยวครั้งแรกครับเบานุครั้งแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ระวังเด้อระวังหัวบ่ต่ำเด้อ
พ่นเลยครับลุงพ่นเลยครับ
<laughs> เสียงตะโกนเรียกลุงนะครับมาแต่ไกลๆนะครับ
ใส่หมวกเข้ามาสูงป่ะ
ใส่ได้ครับ ได้ครับ เข้าเข้าไปข้างในค่อยถอดก็ได้ครับ
เขาก็ห้ามก่อนดูสถานการณ์ก่อนเดี๋ยวเราเดินข้างนอกน่าจะถ่ายได้อยู่
ครับ
เข้าไปค่ะต้องถอดออกนะ
ตรงไหนครับเข้าทางไหนครับ นี่เนาะนี่นะครับ ทางเข้า ลุงก็ล้างมือนะครับ ล้างมือ
ป้าป้าล้างเจลแล้ว
ไม่ใช่ลุงพลมาฝนตกเด้อ
อ่าล้างเจลอ่าล้างเจล
เออนั่นแหละกอกยังตกอ่ะ
บรรยากาศดีนะครับ
ตัวดำพี่สีแล้วเอาพี่อย่าชนเองนะเพราะว่าในคลิปชนรถไปรอบนึงแล้วจะชนทุกกล้อง
อะไรครับ
อย่าลืมเข้าไปติดตามคลิปชนรถด้วยนะครับ
ของของใครครับ
เอาของผมครับ
พี่ชันชัยนะครับ
ครับผม ขอบคุณคุณลุงนะครับ
กินน้ำกับพี่อ๋อก็เลยเอิบเอิบขึ้นมา
ที่อนุญาตนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเราปิดเสียงก่อนไหม
อ่าเปลี่ยนเลยครับ
ครับได้ครับ
ปิดเสียงทุกคนกันไหม
ต่อครับต่อต่อเราจะเข้าไปข้างในแล้ว
ไปไปไปนี่ไงป้าตรงนี้ที่เพื่อนลำกันเวลาแบบ
โดยเฉพาะพี่อ๋อเนาะ
ลุงจะช่วยทำบุญครับ
ก็เลยเราต้องปิดเสียงนิดนึง
โหแหละ
นิดนึง
อ๋อ ลุงให้มอบมอบ
ขอบคุณครับมาขอบคุณครับ
โอ
มอบ้กำไร
จอดเด็ดนะครับเนี่ย
จากลุงพลเลยนะครับ
อันนี้เป็นของพระอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์พล
พระอาจารย์ชื่อเต็มพระชื่อเต็มของพระอาจารย์ชื่ออะไรครับ
อาจารย์อนุชา
อาจารย์พลเหรอ
ครับ พระอนุชาเนาะ
อนุชา
พระครู
พระครูอนุชา
พระครูอนุชานาคศรีทา
นาคศรีชานะครับ
อันนี้เป็นหินจาก
เป็นแร่เป็น
อันนี้เป็น
ภูเขาไฟ
เป็นแร่เหล็กไหลใช่ไหมครับ
แร่เหล็กไหลไอ้แร่หินภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ จะทำให้ร่างกายเย็น
ครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ มีอะไรอัปเดตคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ